สมใจลูกสาวเขาแล้วล่ะครับ หลังจากที่อ้อนพ่ออยู่ตั้งนานว่าให้ขึ้นเวทีหน่อยล่าสุดเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอบสองพ่อโจยมนินทร์ขึ้นเวทีร้องเพลงคู่กับพี่วัดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยิ้มไม่หุบเลย ก็เรียกได้ว่าน่าจะมีความภูมิใจในตัวพ่อของเขามากเลยแหละครับ
ว้าว มือนี้มือเดียวมือหนาบ่คืนเนี่ย มือหนากับบ่คืนคือเก่า มันมันรุ่นไหลมันอยากเบิ่งพ่อมันอยากเบิ่งพ่อขึ้นเวทีหลาย โอ้ยชุดชุดแดนเซอร์แบบน่ารัก ไปเบิ่งปะ
แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นกราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับต้องใช้คำว่าภาพบรรยากาศการเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอบสองเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคงได้เต็มอิ่มกับกลุ่มปิดไปแล้วแต่นี่แหละครับอยากจะหยิบยก detail ในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจยมนินทร์นี่แหละครับมาเล่าสู่กันฟังกันในคลิปนี้หลังจากที่ได้ไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีหลายๆคลิปเนาะก็เรียกได้ว่า react ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่เห็นพ่อโจยมนินทร์ขึ้นเวทีร้องเพลงเนี่ยก็รู้สึกว่าจะยิ้มแก้มแตกยิ้มไม่หุบแล้วก็สายตาดูเหมือนจะมีความภาคภูมิใจในตัวของพ่อเขาอยู่ไม่น้อยเลยไล่เรียงกันสักนิดนึงนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทุกคนก็ต้องยอมรับว่าพ่อโจยมนินทร์ไม่ขึ้นเวทีเลยทุกคนเอาส่วนหนึ่งก็อาจจะมีการมีงานที่จะต้องไปเคลียร์หลายอย่างทั้งคายอ้อสองทั้งต้องเตรียมวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็อยากจะให้ศิลปินในวงเนี่ยได้ร้องหลายๆเพลงแล้วก็ได้มี เวทีเป็นของตนเองในการที่จะแสดงความสามารถเนาะแต่ว่าก็นี่ด้วยแหละครับก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงอยากให้พ่อโจยมนินทร์เนี่ยขึ้นเวทีมามอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่นั่นแหละครับก็ทั้งพูดแซวกันในส่วนของหลังบ้านเองแล้วก็แซวกันบนเวทีไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเนาะถ้าพ่อโจก็บอกว่าก็ยากการยากงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลูกสาวเนี่ยได้โชว์เต็มที่อะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วนี่แหละครับหลังจากที่ ได้เตรียมสคริปต์แล้วก็พ็อปใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ส่งผลทำให้พ่อโจยมนินทร์ก็ได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งเนาะร้องผลงานเพลงจบแบบเท่ๆที่ปลายฟ้าทุกคนก็ถือว่างึดอยู่พอสมควรแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยก็คือพี่วัดศิวัฒน์ดลนั่นแหละครับพระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะก็มาบุกเซอร์ไพรส์บอสโจยมนินทร์ก็ได้ร้องคู่กันแต่ภาพบรรยากาศที่เห็นนั่นก็คือนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่พ่อโจยมนินทร์ได้ขึ้นโชว์เนาะก็จะเห็นทั้งช่องครูหมอนอิงแหละช่องพี่หมอนอิงเกาะติดอุ๋งอิงเนี่ยแล้วก็ช่องเสียนนท์ลำเพลิน Official โดยแม่บีเป็นคนถ่ายเนาะเขาจะได้เห็นภาพบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งบ้านแพงนั่งดูไลฟ์สดพ่อโจอยู่ทุกคนแล้วก็แบบอดใจไม่ได้ที่จะขึ้นไปดูด้านหน้าเวทีด้านข้างเวทีแล้วก็นี่แหละครับภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนั่นเห็นสายตาอุ๋งอิ๋งบ้านแพงเนี่ย มีรอยยิ้มนะทุกคนรู้สึกว่า happy แล้วก็มีความสุขแหละที่ได้เห็นพ่อโจยมนินทร์เนี่ยขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีของเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่หยิบยกมาเล่าได้รู้สึกว่าแบบ น้องมีความสุขนะ น้องดูภูมิใจนะแล้วก็น้องดูสะใจ <laughs> เราไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกในใจน้องลึกๆเป็นยังไงแต่ว่าแววตาและกิริยาท่าทางมันออกว่าเขามีความภาคภูมิใจในตัวของพ่อโจอย่างมากแล้วก็รักและศรัทธาในผู้บริหารคนนี้อย่างมากอะไรประมาณนี้รวมไปถึงแม่แบบ feel แบบพ่อลูกนั่นแหละมีการหยอกล้อเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้แบบอาจจะสาแก่ใจแล้วก็ได้หลังจากที่อ้อนมาตั้งนานบอกมาตั้งนานว่าให้ขึ้นไปร้องเวอ่าขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้พ่อโจทำให้ทุกคนแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่เรียกได้ว่าใช้พ็อปแล้วก็แดนเซอร์เนี่ยสุดอลังการเลยนะเอาจริงๆแล้วอุ๋งอิ๋งมันแพงชอบชุดแดนเซอร์อ่าชุดแดนเซอร์ด้วยมันเหมือนชุดสไตล์แบบยุโรปโรมันอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ถือว่า ลงทุน มากๆเลยทีเดียวสำหรับพ่อโจยมนินทร์แต่ว่าภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็นั่นแหละทุกคนก็หลังจากที่ไม่ได้ร้องมานานแต่ว่าบอสโจต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะได้เห็นโชว์พ่อโจทุกวันหรือเปล่าเพราะว่าแกก็ยากงานยากงานของแกนั่นแหละแกก็จะมีสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่จะต้องรับผิดชอบแกก็จะมีหนังคายอ้อสองที่จะต้องรับผิดชอบและแกก็จะมีเขาเรียกอะไรอะโปรเจกต์ใหญ่ที่แกก็พูดไว้นักต่อนักแล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับก็อาจจะเอาไปตีความต่างๆนานาว่าจะต้องมีหนัง story อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งแกก็ยืนยันมา สองสาม รอบแล้วแหละแต่ก็อาจจะนิ่งไปเพราะว่ามัน หลายอย่างทุกคนผู้บริหารเขาคุมหลายอย่างอะไรประมาณนี้ส่งผลทำให้อาจจะไม่ได้มาพูดออกสื่อทุกวันว่าจะต้องทำจะต้องทำหรือเขาอาจจะเตรียมการอยู่หลังบ้านแล้วก็ได้แล้วเราก็ไม่รู้หลังจากนี้จะเป็นยังไงเนาะแต่ก็ว่าเชื่อว่าแกก็คงทำแหละสำหรับสตอรี่อุ๋งอิ๋งแต่ว่าจะเอาไปถ่ายยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปอีกทีเพราะว่าพอมันเปิดฤดูกาลแล้วเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีงานเกือบทุกวันทุกคนไม่รู้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ขาดงานไม่ได้ด้วยเพราะว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนี่ยก็จะรู้สึกว่าถ้าขาดอุ๋งอิ๋งอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะให้เข้าใจกัน หลายๆมุมว่าพ่อโจยมนินอาจจะร้องเพลงของแกหรืออาจจะขึ้นเวทีแค่บางวันหรือไม่ก็ต้องจับตาส่วนภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นแม่นุชเนาะก็ยกในมุมมองของแม่บ้างค่ะเนี้ยก็คือหลังจากที่เห็นโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรแพงแล้วแกก็แคปหน้าจอแล้วเอามาโพสต์ว่าโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรแพงสุดอลังการกันเลยทีเดียวสำหรับสาวน้อยเปิดวงรอบสองก็เป็นความภาคภูมิใจของทั้งพ่อโจแล้วก็แม่นุชนี่แหละสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเป็นความภาคภูมิใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลมใต้ปีกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างแดนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกบ้านฮักเลยนั่นแหละครับที่ยังคงรักและศรัทธาแล้วก็เข้ามาร่วม support อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่จนทำให้แบบภาพบรรยากาศเราก็ได้ลุ้นไปตามๆกันเนาะเราก็จะได้ลุ้นเหมือนกันว่าวันนี้จะต้องเกิดอะไรขึ้นวันนั้นจะต้องเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็นี่แหละครับผลงานเพลง ดอกหญ้าในป่าปูนทุกคนทำเอาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เชื่อว่าต้องมีหลายคนเนี่ยน้ำตาซึมกันบ้างแหละอย่างที่นั่นเคยอัดคลิปไปเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วสำหรับมงลงสาวน้อยหนึ่งอุ๋งอิ๋งทำพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้ำตาไหลเพราะว่าเพลงมันมีเนื้อหาที่กินใจและน้ำเสียงอุ๋งอิ๋งนั้นแพงเศร้า มากๆจริงๆเช่นกันนี่ก็คือสิ่งที่นั่นอยากจะหยิบยกมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์กันหลังจากที่เราไปดู react เราไปไล่ดูคลิปแล้วหลังบ้านเป็นยังไงหลังเวทีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ได้เห็นแบบนั้นภาพบรรยากาศมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเหมือนจะไม่มีอะไรทุกคนแต่แววตาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มองพ่อโจทุกครั้งแหละแกดูมีความภาคภูมิใจในตัวพ่อของแกว่าพ่อคนนี้แหละเป็นพ่อผู้สร้างพ่อคนนี้แหละเป็นพ่อผู้ผลักดันและพ่อคนนี้แหละเป็นผู้ที่นำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำพาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาให้เรารู้จักกันสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆนะทุกคนแม้จะเป็นความรู้สึกเล็กๆอ่ะแต่ถ้าเกิดว่านำมาแตกยอดในการที่จะเล่าสื่อสารให้กันฟังเนี่ยเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คิดตามไปกับนั่นเนี่ยก็น่าจะมีความปลาบปลื้มปิติยินดีไปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยไปกับวัดโจยมนินไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ต้องเรียกได้ว่ายกระดับวงการหมอลำยกระดับวงของแกนั่นแหละเอาจริงๆก็คือไม่ต้องมาเปรียบเทียบวงอื่นหรอกยกระดับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้มันมีความอลังการให้มันมีความยิ่งใหญ่ให้มันมีความเป๊ะปังมากขึ้นและแน่นอนครับ feedback เมื่อคืนที่ผ่านมาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแข็งแรงขึ้นพร้อมเพรียงขึ้น prop หนาขึ้นแล้วก็ชุดโชว์ชุดการแสดงอลังการมากยิ่งขึ้นนี่ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับวัดโจยมนีในการเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอบสองนั่นเองครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็อยากจะหยิบยกความน่ารักมุมน่ารักของพ่อลูกมาเล่าสู่กันฟังในสไตล์พี่ฮักนักข่าวนั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกมาเล่าข่าวกันในสไตล์พี่ฮักนักข่าวหรือว่าน้องน่อนนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ